โรงงานไม่ต้องสร้าง ลูกจ้างไม่ต้องมี บัญชีไม่ต้องทำ แค่ดื่มกาแฟก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้ คุณนกเล็กมีอาษา หรือแม่นกเล็ก นักธุรกิจเครือข่ายที่คร่ำหวอดในธุรกิจนี้มากว่า สามสิบ ปี หนึ่งในผู้ที่การันตีได้ว่า HappyMPM คือธุรกิจเครือข่ายชั้นนำที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและมั่นคงมาตลอด สอง ทศวรรษ เพราะเธอคือสมาชิกที่เข้าร่วมธุรกิจตั้งแต่ยุคก่อตั้งบริษัท ก่อนจะห่างหายไปเพราะภารกิจส่วนตัว แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจกลับมาลุยธุรกิจนี้เต็มตัวในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อีกครั้ง เพราะ HappyMPM เท่านั้นที่ตอบโจทย์การทำธุรกิจในวัย เจ็ดสิบสอง ปีของเธอได้ครบทุกมิติ หก ปีผ่านไป ใครจะรู้ว่าหญิงวัยเกษียณท่านนี้สามารถขยายองค์กรให้เติบโตไปได้ทั่วทั้งประเทศ มีทีมงานกระจายตัวอยู่แทบทุกจังหวัด เทคนิคของเธอคือการเน้นถ่ายทอดประสบการณ์ และปั้นให้เกิดทีมงานคุณภาพ และยิ่งตอนนี้โอกาสดีๆมาถึงทุกคนแล้ว นั่นคือ HappyCoffeeGold เครื่องมือชั้นเลิศในการช่วยเปิดตลาดไปสู่ทุกบ้าน ทุกเพศ ทุกวัย แค่บอกต่อ และถ่ายทอดประสบการณ์ความประทับใจ เธอยังใช้กลยุทธ์จัดรายการวิทยุ สภากาแฟแชร์ประสบการณ์ ไปจนถึงการจัด center สัมมนาธุรกิจ สไตล์ community ของคนรักสุขภาพ ที่พร้อมจับจ่ายอย่างแท้จริง ทำให้ปัจจุบันองค์กรของเธอสามารถสร้างยอดขาย Happy Coffee ไปได้รวมแล้วกว่า สิบแปด ล้านบาท เธอบอกว่าขายดีขยายง่าย เพราะทุกซองมีเงินทอนอยู่ในนั้น ยิ่งดื่มยิ่งสุขภาพดี ยิ่งดื่มยิ่งรวย ราคาเข้าถึงได้มีคะแนนสะสมเยอะ ทุกคนจึงเป็นเจ้าของธุรกิจได้ง่ายๆ ขอแค่ในวันที่มีแรงให้รีบคว้าโอกาสและทำให้สุดพลัง